ก็ต่อไปก็เป็นคุณมานพ คีรีภูวดลครับขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ ผมขออนุญาตอภิปรายนะครับสนับสนุนนะครับร่างพรบป้องกันและการปราบปรามการทรมาน และการกระทำทำให้บุคคลต้องสูญหายครับในส่วนของฉบับกรรมาธิการครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับเป็นเวลาประมาณสิบสองปีนะครับถ้าผมดูตามประวัติศาสตร์ของการพยายามที่จะให้มีกฎหมายฉบับนี้ นะครับซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานที่ประชาชน ภาคส่วนต่างๆนะครับได้เห็นความรุนแรงนะครับการกระทำที่เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับที่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้สภาแห่งนี้นะครับ ได้ดำเนินการผลักดันให้มันมีกฎหมายที่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและเกิดความเป็นธรรมทุกฝ่าย ผมมีเหตุผลสนับสนุน อยู่สองปัจจัยครับท่านประธานครับคือปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในครับ ท่านประธานครับปัจจัยภายนอกเนี่ยประเทศไทยได้มีการลงนาม อนุสัญญาระหว่างประเทศสองฉบับครับที่มีความสำคัญ ซึ่งเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งที่ประเทศไทยต้องกลับมาปรับปรุงกฎหมายต้องทำให้กระบวนการยุติธรรมสอดคล้องกับข้อตกลง อนุสัญญาทั้งสองฉบับครับ ฉบับแรกครับที่เราใช้ชื่อย่อว่า ซี เอ ที นะครับหรือว่าอนุสัญญาต่อต้านการทรมานและการ ประพฤติ การปฏิบัตินะครับหรือการลงโทษที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สองห้าสองเจ็ดซึ่งประเทศไทยได้ลงนาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับท่านประธานครับ ฉบับที่สองครับที่เราเรียกว่า ซี อี ดี ครับ อนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครอง บุคคลทุกคนจากการสูญหาย การสูญหายสับสูญโดยบังคับ สองห้าสี่เก้า ซึ่งประเทศไทยได้ลงนามไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งสองอนุสัญญานี้นะครับท่านประธานครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ ประเทศไทยจะต้องไปประชุมที่เจนีวาและจะต้องสื่อสารอธิบายความคืบหน้าของประเทศไทยว่าจะต้องดำเนินการในประเด็นนี้อย่างไรอันนี้เป็นเหตุผลปัจจัยภายนอกครับท่านประธานครับ ทีนี้ปัจจัยภายในครับท่านประธานครับ ท่านสมาชิกก็ได้อธิบายเป็นหลายรายแล้วนะครับตลอดระยะเวลาสี่สิบปีนี้ คนไทยนะครับถูกบังคับให้สูญหายเนี่ยอย่างที่เราทราบก็คือประมาณแปดสิบหกรายครับท่านประธาน ยังไม่ได้นับรวมถึงคนที่ถูกทรมาน นะครับในวิธีการต่างๆซึ่งเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้นครับท่านประธานครับ กรณี คุณบิลลี่พลจีรักจงเจริญนะครับ ตามสไลด์ที่เห็นนี่แหละครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ คุณบิลลี่เนี่ยเขาเป็นผู้ที่ต่อสู้เรื่องสิทธิชุมชน สิทธิมนุษยชน ที่ถูกกระทำโดยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับในผืนป่าแก่งกระจานครับท่านประธานครับ วันที่ สิบเจ็ด นะครับเขาเดินทางออกจากหมู่บ้านพร้อมกับน้ำผึ้งเพื่อที่จะไปร่วม งานกิจกรรมสงกรานต์นะครับรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ระหว่างทางเนี่ย กระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเขาไม่เป็นธรรมกับเขานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณบิลลี่พอลจีครับท่านประธานครับ เราพบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ กระทำการควบคุม นะครับ ควบคุมตัวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ถูกกระบวนการที่กฎหมายได้รับรองเขียนไว้อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยเราพบว่ามีการแทรกแซงกระบวนการสืบสวนสอบสวนเป็นไปโดยไม่อิสระ นะครับเพราะฉะนั้นคนตัวเล็กตัวน้อย ที่เป็นตัวแทนของประชาชน คนตัวเล็กตัวน้อยที่ออกมาลุกขึ้นเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมความถูกต้องสิ่งที่เขาถูกกดทับโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย เมื่อเขาออกมาต่อสู้เรียกร้องเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน เขาถูกกระทำโดย ฝีมือของเจ้าหน้าที่รัฐเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ครับท่านประธานครับกฎหมายฉบับนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญก็คือกฎหมายฉบับนี้ก็จะคุ้มครองเจ้าหน้าที่รัฐที่มีอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายมอบให้นะครับและก็จะเป็นการดีทั้งสองฝ่าย สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับผมคิดว่า สภาแห่งนี้นะครับเพื่อให้เกิด การขับเคลื่อนเรื่องสิทธิมนุษยชนเพื่อที่จะตอบโจทย์และอธิบายกับนานาอารยประเทศได้ตามอนุสัญญาสองฉบับที่ประเทศไทยได้ลงนาม เพื่อที่จะคุ้มครองให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน นะครับคนตัวเล็กตัวน้อย คนที่ต่อสู้กับ กระบวนการอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับทั้งกับตัวเองและครอบครัวหรือกับสังคม ที่ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะบอกความเป็นจริง และพร้อมที่จะสู้กับความไม่ถูกต้องเนี่ยได้รับการคุ้มครอง ขณะเดียวกันนะครับผมคิดว่าเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกระบวนการกฎหมายอย่างนี้ผมคิดว่าเป็นเครื่องมือเป็นกลไกสำคัญ ที่จะตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องกระบวนการยุติธรรมและผู้ที่อยู่ใน บทบาทหน้าที่ที่จะต้องรักษากฎหมายผดุงความยุติธรรม ท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็น กฎหมายฉบับนี้ออกมานะครับโดยเร็วนะครับโดยกระบวนการของพวกเรา ผมคิดว่าหากเราในสภาแห่งนี้และนอกสภาพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พวกหากพวกเราไม่ ดำเนินการ อย่างจริงจังนะครับการทรมาน การอุ้มหายนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะครับผมคิดว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ครอบครัวพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ญาติพี่น้องของเราทุกคนที่อยู่ที่บ้าน ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการกระทำอย่างคนที่เกิดขึ้นในอดีต แปดสิบหก คนเหมือนกันครับเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ กับพวกเรา ครอบครัวของเราญาติพี่น้องของเรา จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สภาแห่งนี้จะต้องช่วยการผลักดันให้มีกฎหมายฉบับนี้ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ